สาเนี่ยอันนี้ มันอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Find the Marker นะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมาสอนหา marker นะ ก็ขอโทษที่หายไปนานเลยนะ คือผมติด เกมนั่นแหละนะ แล้วก็ไม่รู้จะลงอะไร ผมเลยคิดว่ามาลง แบบนี้ดีกว่านะ เพราะแบบนี้มันมีอะไรให้ทำเยอะ แล้วผมก็หาหมดแล้วด้วยนะ ครบ50อันเลย เห็นไหม แล้วส่วนหนึ่งผมอาจจะเปิด YouTube หานะเพราะไม่รับจริงๆนะ อะไรนะ ก็เดี๋ยวจะมาหา marker ในยุคอัศวินนะวิธีการไปยุคอัศวินเราต้องมาที่หลัง หอคอย ไม่ใช่หอคอยสิหอนาฬิกา แล้วปีขึ้นไปอ้อตก แป๊บนึง ฮะปีขึ้นไปเลย เราจะเห็นมันได้ล่องหนนะแล้วเราปีขึ้นไป แล้วเข้านาฬิกาไปเลยนะมันจะ warp ไปทันที จะมายุคอัศวินนะ ซึ่งมาเสร็จปุ๊บผมจะมาสอนหานะในยุคอัศวินผมจะหาหมดแล้วนะ ตั้งแต่ Thorn marker ก็ golden marker นะ ก็ผมหาหมดแล้ว แล้วก็ จะมาสอนหาตั้งแต่ ต้นถึงจบเลย ก้อนแรกนะก็จะอยู่ในพงหญ้าเป็น อะไร เป็น เนี่ยเป็นในด้านของ อะไร อะไรเจ้าหญิงนั่นแหละ นะเราจะได้มาแล้วผมก็จะขึ้นนะ อันต่อไปก็จะเป็นในด้านของ King Marker ก็เข้ามาสานมานะ แล้วก็มาหนึ่งนี้นะแล้วก็เหยียบเลยนะ ก็จะได้ นะ แล้วก็ขึ้นข้างบนไปจะมีสองอันเลย อันนี้คือมันจะให้เราสู้กับ Knight Marker นะก็อยู่ข้างบนเนี่ย แต่มันตายแล้วเดี๋ยวต้องรอเกิดนะ ไม่คือเราต้องฟันให้มันตายเว้ย เราก็จะได้มานะ โอ๊ยเอา ตายเฉย โอ้โหโอเค นั่นแหละ พอเราซื้อได้ก็จะได้มานะ แล้วต่อไปอันนี้จะเป็นด้านของ ไอ marker kitten marker แหละ ก็คือเอาให้เรามาหอคอยตรงนี้นะ นั่นแหละหอคอยตรงนี้ เราเห็นด้านล่างก็ลงไป ลงไปก็จะโผล่มาอย่างนี้นี่ได้แหละ แล้วก็ อันต่อไปอันนี้เป็น flower marker นะ ก็เหยียบก็จะได้เหมือนกันนะ นั่นแหละ
แม่รู้ว่าลูกไม่ใช่คนขี้
แล้วต่อไปก็จะ
ลูกตั้งใจ
อยู่นี่นะ
ให้แม่ดู
อันจะเป็นด้านของ marker นี้นะ เป็น marker นี้นะ นั่นแหละนะก็จะได้มา แล้วก็ต่อไปนี้นะให้เราหาเหรียญ10เหรียญนะ ก็จะอยู่ตาม map เลย นะแต่ผมจะหาให้ดูเลย
แม่คะ
นะ
ลูกเขียนสวยมาก
ก็เราหาเหรียญนะเดี๋ยวผมจะหา
คงมีความสุขมากไม่ได้อ่านนะ
ทีละชิ้นเลย ผมให้มาเนี่ยเขาเรียกเหรียญจะอยู่ตรงนี้นะ
ไป
แล้วก็จะอยู่ข้างบนด้วย
ไปอ่านให้พ่อลูกฟังสิ
เก็บไปก็อยู่ตรงนี้1 อัน
แม่คะ ถ้าแม่อ่านให้พ่อฟังคงมีความสุขกว่า
เก็บไป แล้วก็อันนี้ก็จะมี
แม่
Archer Marker นะก็เก็บได้เลย
อินิชิผมมาแล้ว
ได้เหมือนกัน แล้วก็ข้างในก็จะมีนะอ๋อตรงนี้ก็จะเป็น wizard นะ wizard marker ก็เก็บได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรของเหรียญ เหรียญนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี
ว่าไง มีอะไรเหรอสันติ
แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีข้างบนไหมมีอันหนึ่ง
คุณได้อ่านอารมณ์ฉันเก่งจริงๆเลยอะ
โอเคมีอันหนึ่งนะข้างบน
เราทุกคน
เอ้าไอ้เหี้ยบังหน้าจอ
ที่ยิ้มมาก
ไม่
ผมก็รู้ด้วยว่า
เลย เล่นอย่างนี้ดีก็ได้
ที่คุณอารมณ์ดีขนาดนั้นก็เพราะวิช
โอ้ย
ไง
โอ้ยมองยากขึ้นเลย
ก็ ไม่อยากขัดใจพ่อหรอกนะแต่ว่า คุณรู้ตัวไหม
โอเคแล้วมาตรงโซนใบบัวจะเห็นเหรียญนะถ้าเราเหยียบใบบัวก็จะเด้งนะ นั่นแหละ อันนี้ก็โดดขึ้นไป แล้วก็ได้เหรียญกันนะ
วันนี้
แล้วก็ตรงนั้นน่ะ
ชื่นชม
ตรงข้างบนนู่นน่ะคนนู่นผมผู้ชายตรงนั้นน่ะ
รู้หรือเปล่าว่าวันนี้วิชเขียนรินทร์ฉันจะอ่านให้ผมฟังให้ลูกดูสิว่าเขาเขียนเรื่องอะไร
ชื่อ นั่นแหละไอ้คนนั้นน่ะนั่นแหละที่มันอยู่บนเขาอ่ะ ก็จะมีเหรียญข้างในก็จะมีหรือเปล่าจำไม่ได้ ก็น่าจะมี
คนคนนี้เป็นโลหะมาก
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีได้ของ
และเขาก็ยังชนะในทุกสิ่งที่เขากลัว
ทอ ไฟ อะไรหิ่งห้อยนะแล้วก็เหยียบใบบัวไปนะ
เขาเป็นคนที่จิตใจบริสุทธิ์ และดีงาม
แต่ไม่รู้จะเหยียบอันไหนเอาตรงนี้อันไหนใช่ไหม
คนนี้ไม่เคยทำอะไรผิด
ผมรู้เดี๋ยวติดเอา
ยกย่องเขา
โอ้
แม่จะ
อะไรเนี่ย
เอง คนที่
เอาง่ายคือเหยียบใบบัวแล้วขึ้นไปนะ
คนที่ไม่เคยกลัวใคร ไม่เคยก้มหัวให้ใคร
เอา
คนคนนี้ก็คือคุณ
โอ้ยมันก็เหยียบเองมันก็จะมีนะตรง
คุณ
นี้ตรง
พูด
กองไฟ
มาก
อะไรนะ
ดังนั้นเขาต้อง
ก็จะมีทางลับเหมือนกันนะ
เขาไม่เคยอดอะไร
แต่รู้สึกว่าผมต้อง
เรารู้ถึงว่า
อะไร reset เข้ามาใหม่
สูง
รอบนึง
มาก
เพราะว่าแม่ง bug นี้มากเลย
และตั้งแต่นั้น
โอเคได้ผมตัดกลับไปตอนผมกลับมาเข้ามาอีกรอบนึง
คุณเดาผิดแล้วสิว่า วิช ไม่มีน้ำตาราคา
โอเคนะตอนนี้เรากลับมาแล้ว
บาทจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและห้างสรรพสินค้า
ก็ หายแล้วนะ โอเคนะแบบแรกให้เราปีนตรงนี้ขึ้นไปนะแล้วตรงกองไฟก็จะมีเหรียญนะก็ผมบอกแล้ว ปีนขึ้นไปแล้วก็
เลย
ตาม step นะมันจะมีบอกลงหน
ช่วยให้ชุ่มคอ
ก็ดู
สอบถามรายละเอียดเติมได้ที่ KKN
ตามไปคนที่มันกำลังเดินอยู่เลย เอามา
Shopping
โอ้ย ดูมานะ เราก็กระโดด obby ไป
วีออลินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ประกอบด้วยวิตามินเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกายจากธรรมชาติ
ยับฮู้โอ้ยเดี๋ยว อันนี้นะ ก็จะมีก็จะเป็น obby แล้ว
12 ชนิดช่วยสร้างพลังงานให้พร้อมอยู่เสมอและมีพละกำลังในการทำงานตลอดวันการใส่ใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญเติมสิ่งดีๆให้กับชีวิตในแต่ละวัน
โอ้ย งั้นก็ ไอ้คือโดดไปนู่นน่ะเนี่ย obby ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวผมข้างบนนะ ดูคุณผู้หญิงก็ได้
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราวีออลินรวมสารสกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติไว้ 1 แคปซูล
ดูคุณผู้หญิงนะ ดูคุณผู้หญิงข้างบนอ่ะ นั่นแหละเขาปรากฏดีมาแล้วก็เดินแล้วก็เป็นเจียบตรงนั้นก็จะได้ด้านของ
แคลเซียมจากสาหร่ายทะเลสารสกัดจากตังถังเช่าสารสกัดจากเห็ดชิตาเกะ
marker blue gray เฮ้ย
สารสกัดจากถั่วมิก
อะไรสักอย่างแหละ
สารสกัดจากโสมสารสกัดจากเห็ดหลินจือ1 กระปุกมี 30 แคปซูลวีออลินเติมสิ่งดีๆให้กับชีวิตผลิตภัณฑ์คุณภาพโดยแอนจักรพงศ์
แล้วก็จะได้มา แล้วก็เหลือ แรมอีกก็จะเป็นได้ของ marker ใบบัวนะก็จะเป็น ก็มันก็มีคำใบ้ <coughs> มองหาสีไม่เหมือนอย่างอื่นก็อยู่ตรงนี้แหละจนเป็นใบบัวเนี่ย ก็เหยียบไปก็จะได้นะเห็นไหม
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 021234567 หรือทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ JKN Prime Shopping ขยายตลาดโปรแรงแห่งปีซื้อ 1แถมอีก
เหยียบไปก็จะโผล่มาตรงนี้แล้วก็เก็บไปแล้วก็กลับไปที่เดิม กลับไปเดิมนะ แล้วก็ BFID EDI นะ ก็จะเป็นอันลับนะ
2 โอลิไฟเบอร์ซื้อ1แถม 2 เพียง
ก็มันก็อยู่ด้านใต้นะคำใบ้คือ
990 บาทแคนอเซรั่ม1 ชุดแถมแชมพู 1 ขวดครีมโมโกอีก1ขวดเพียง
อยู่ด้านดูข้างใต้ดูข้างใต้แหละอยู่ตรงนี้แหละ เราแค่ลงไปให้ได้เลย
1,990 บาท
อันนี้คือได้แล้ว
เพียซื้อ1 แถม 2เพียง
แม้ละเอียดแล้วนะ ก็จะได้ขั้นของ
1,590 บาท วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น
BFI BFDI นะ
สั่งเลย 021234567
แล้วก็ March อันนี้ เขาเลย แต่ผมว่าจำไม่ได้
Enjoy Baby Shampoo สบู่เหลวและ Baby Lotion สกัดจากธรรมชาติไร้สารเติมแต่งที่เป็นอันตรายต่อผิวเด็ก Enjoy Baby สนุกทุกวันอ่อนโยนทุกเวลาพิเศษเพียง
ก็ คือมัน อะไรน่าจะมันมาหรือผมเคยเจอแล้ว น่าเคยเจอแล้วมั้งอ๋อนี่จำได้จำได้ มันจะอยู่ตรงนี้นะ
790 บาทโทร 021234567 ขยายตลาดโปรแรงแห่งปีซื้อ1 แถมอีก
มือหนูด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นหน้าของมอส นะผมเล่นอย่างนี้นะกัน แล้วก็
2กับสินค้ามากมายในราคาสุดคุ้ม
ต่อไปคือ ice marker นะ
วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น
ก็ ดูด้านใต้ดูด้านข้างกันนะ
สั่งเลย 021234567
เราก็จะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมรูข้างๆเนี้ย
วิเธอไม่น่าโกหกแบบนั้นเลยนะเธอไม่ควรจะโกหกแล้วไม่คิดอะวิขอร้องนะทีหลังช่วยคิดให้ดีๆก่อนจะพูดหรือจะทำอะไรนะเธอเนี่ยชอบสร้างปัญหาตลอด
ก็ลงไป ลองเข้าไปได้ มันเข้ายากมากนะ โอเคตรงนี้ก็จะมีเหรียญหนึ่งอันนะแต่ผมไม่รับเพจมันเลยไม่โผล่แล้วก็ได้ ice marker แล้ว
นี่พี่ครับลืมเรื่องที่ผ่านมาซะเถอะ
นั่นนะ ก็ มันมีอันซ้ายคือ
ลองมาคิดถึง สิ่งที่จะเกิดขึ้นดีกว่า
ไอ
ทำยังไงแม่ผม
อันนี้แอน
ถึงจะไม่เห็นโน้ต
เชล
เพราะถ้าแม่เห็นมันเข้าผมเจอปัญหาใหญ่แน่
นั่นแหละเราต้องเก็บเหรียญให้ครบนะก็ อันที่ผม
วิ ส่งมันมาให้พี่มา
ไม่ได้หาเจอนะมันอาจจะ
เธอมัวถือเดินไปเดินมาทำไมกันน่ะถ้าพ่อเมื่อคืนได้อ่านมันเข้าแล้วก็
ก็เลย อาจจะเหลือเหรียญว่าเหรียญที่ผมไม่ได้หา ก็
เธอน่ะเจอปัญหาใหญ่จริงๆแน่และจะไม่มีใครทั้งนั้นที่จะช่วยเธอได้อีกต่อไป
ไม่ก็อะไร ก็ขอโทษด้วยนะ
เธอต้องกำจัดมันซะ
ก็มัน ผมจำไม่ได้แล้วจริงนะผมเล่นจบแล้วตั้ง หลายไปแล้วนะ ก็ แค่หาเองไง
สอนยังไงเด็กๆก็ยังโยนขยะออกมาข้างนอกแบบนี้
หากันเองนะแล้วก็อันต่อไปอันนี้จะมีคำใบ้นะ คำใบ้มันจะอยู่ข้างบนนะ
ทำไมเธอถึงมีชื่อสุร่าล่ะ
คำใบ้อยู่ข้างบน เราขึ้นไปนะ อ๋อก็จะมี marker หนึ่งด้วย
ครูชวนสุระไปที่โรงเรียน
เนี่ยวิธีไปคำใบ้นะให้เราขึ้น ลงเฉียง
ทำไมวิกถึงไม่บอกเราเรื่องนี้
แล้วก็
ถ้ายัง อยู่
ขวาเกือบเฉียง
อีก ต้องไปคุยกับวิกแล้วว่ากำลังคิดอะไรอยู่
ขวา แหละขวาแล้วก็
แค่ลุงไปโรงเรียนจะเป็นปัญหาอย่างไร
ขึ้นเฉียงแล้วก็ซ้ายเฉียง แล้วก็ลงมาด้านล่าง
นี่ครับคนอื่นจะหัวเราะเยาะ
เราจะได้ของ dragon marker อ๋อจะมีอันหนึ่ง
พ่อถ้าพ่อไปโรงเรียน
มันอยู่ตรง
คนขายจาเลบีคนขายลัดดูพ่อจะถูกล้อ
ไหนวะ
ชื่อเสียงของผมต้องหมดกันแน่ๆเลย
อันนี้นี่อันนี้คือ pause marker แล้วก็เก็บไปได้นะ
ผมจะต้องอับอายขายหน้าที่โรงเรียน
และสิ่งที่ผมบอกไปมันคือจุดลับเว้ย
ไม่ พ่อต้องไม่ไปที่โรงเรียน
นั่นแหละ
ช่วยผมคิดที
เดี๋ยวอะไรวะ <laughs> แป๊บนึงนะ
ทำยังไงถึงจะให้พ่อไปที่โรงเรียนล่ะ
ผมลืมนะ คือวิธีการได้ไอ้เจ้าอันนี้นะเราต้องดูคำใบ้นะ คือมันไม่ใช่ให้เราเดินนะ ก็ ตอนที่ผมหาครั้งแรกผมเข้าใจผิดนะว่าเราเดินตามใช่ไหมนี้แล้วก็ถึงจุดตรงกลางที่ไหนได้ไม่ใช่นะให้เรากดเห็ดนะ ให้เรา อะไรขึ้นไปก่อนให้เราเอาเห็ดข้างบนแล้วก็ลงมาด้านล่างแล้วก็ ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นโอเคนะ ไป นับแรกให้เรากดเห็นตรงนี้นะ เดี๋ยวซูมไว้ก็ได้กด เสร็จปุ๊บให้เราลงมาด้านล่างแล้วก็ลงมาด้านล่าง
คนอื่นจะหัวเราะพ่อถ้าพ่อไปโรงเรียน
กด แล้วก็มาตรงนี้นะ
ชื่อเสียงของผมต้องหมดกันแน่ๆเลย
ตาเจียมชี้เลยแล้วก็ตรงนี้
ไม่ พ่อต้องไม่ไปที่โรงเรียน
กด ตรงนี้อีก กด
วิ
ก็จะโผล่มาเก็บ
วิ อ้าว
โอ้โหอ่านยากมากเลย
สติวิ
นั่นแหละก็จะได้ marker นี้นะ
ไอ้เจ้าทะเลสุราษฎร์จาระบีพิเศษ
ตำแหน่งหาโค้ดแห่ง
คุณนี่ทำเซอร์ไพรส์ได้เก่งจริงๆเลยนะคะ
ดีไหม แล้วจะคำใบ้ไทยไปได้กระจอกมาก
เออไม่นะนี่ไม่ใช่ของคุณ
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละผมมาหา
ของวิก
marker
อย่าโกรธเลยนะไว้ผมทำให้ใหม่
ในยุคอัศวินนะก็อยากให้ถ้าเกิดใครให้ทำต่อก็
เดี๋ยวผม ไปทำให้นะ
ต้องให้ลูกได้กินก่อนใช่ไหมเขาถึงจะได้กิน
อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 5ไลค์พอนะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างนั้นเพียงแต่ว่า
เราทำต่อนะแต่ไม่รู้จะทำในวันไหนนะ ก็สำหรับนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
วันนี้ลูกทำให้ผมภูมิใจมาก